ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีๆน้องๆเฮาค่ะกูก็กูก้นเนี่ยค่ะเนาะค่ะเฮาค่ะมาเล็บเฮียนด้วยค่ะเนาะจุ่มตาลีปานในเป็นเผยลูกดีไหลมาเนี่ยค่ะอ่อนตั้งสุดๆในเตก็เตอ่อนพี่น้องค่ะมาด้วยค่ะนะอ๋อค่ะเมืองของตาลิบานในค่ะเนาะค่ะแค่พังตีอันพี่น้องค่ะไลหันอยู่ในเตเลยว่าเป็นเมืองอัฟกานิสถานนะคะเมืองอัฟกานิสถานในเมื่อก่อนก่อนเมื่ออ่อนตั้งในเตเลยว่าเป็นวันเมืองที่อันกัดจึนเย็นใจเมืองกัดกัดเย็นเย็นเมืองนึงนะคะตั้งกว้างแผ่นลินมี หกแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะคะเนาะกิโลเมตรจังไหนค่ะเมืองหลวงของอัฟกานิสถานในเป็นคาบุลนะคะแต่เลยว่าเป็นเมืองที่อันใหญ่สุดในเมืองกวาไลนะคะอ๋อมีก้นเมืองอยู่สร้างกินเศร้าที่ในในสามสิบเก้าล้านก่อนะคะกำปานน้ำในก็เตเลยว่าเป็นเจ้าคืออันมีชื่อว่าปาทานทาจิกฮาซาราและอุซเบกนะคะเป็นเจ้าคือเจ้าในอยู่เศร้าว่าจังหนังไหนเนี่ยค่ะกำในพี่น้องค่ะก็ได้มีความถามค่ะเนาะก็เปิว่าเมื่อว่าเมื่อซึ้นเมื่อในเฮาค่ะได้ไลหันย้อนเปิสั่งแลกวนเนี่ยตั้งนำตั้งหลายอ่อนกันดีเดขี่เฮอมินปลายออกเฮ็ดในนั้นค่ะเนาะย้อนเปิดสั่งแลเขาโกจุ่มตาลิบานในค่ะเนาะเฮาค่ะเตอ่อนพี่น้องเฮาค่ะมาฮู้จักจุ่มตาลิบานค่ะจุ่มตาลีปานอันว่าในค่ะเพราะว่ามาเปลี่ยนเป็นความใต้เฮาในมันมีตีป่องความหมายว่าลูกเฮียนนะคะว่านะลูกเฮียนอำนั้นก็อันมีตีป่องว่าก้นตีอันก้นตีอันซอกหาตั้งโหตั้งหันอยู่ตาเสเฮ็ดไหนค่ะเป็นจุ้มยิบกองกลางตีอันมีอาณาเอ็นแห้งในตั้งปอดวันออกกลางไหนค่ะในปื้นตีอัฟกานิสถานและตั้งปากีสถานแดนลินที่จับกันนั่นนะคะปื้นที่อันเขาอยู่นั่นอยู่ในแกลอยลงค่ะมีลอยมีหินมีทรายจึงไหนเนี่ยค่ะอ๋อกำนั้นเล่นในจุ่มยิบกองกลางตาลิบันในในกวนเมืองวันตกเขาหันถึงว่าเจอเขาในเป็นจุ่มก่อการให้จันหาวแห้งจันลุมฟ้าลูกกวนว่าจังไหนค่ะจุ่มก่อการให้จุ่มยิบกองกลางอันในก็ได้มีมันหนังตาลีบานอันกออีดะและตั้งจุ้มยิบกองกลางต่างเจอต่างเปิงมีเทียงตั้งน้ำไหนคะอ๋อกำในพี่น้องค่ะก็ติมีความถามมันเป็นจึงหือเอที่เมืองอัฟกานิสถานนั่นนะคะเพราะว่าเฮาคามาเตียกโดยตัวอย่างเปิงแตกมันง่ายๆค่ะนะมันก็ติเป็นเหมือนจึงหนังที่ในเมืองโคมตุ่มเฮาในค่ะอ๋อที่ในเมืองโคมตุ่มในไหนมันก็ติมีจุ้มยิบกองกลางหลายๆจุ้มหลายๆหมู่หลายๆจุ้มให้ในนั้นค่ะนะเหมือนหนังที่อัฟกานิสถานในอันเป็นลงปองจึงค่ะเนาะลงปองจึงในไหนเขาก็อำใจว่ามีอาณาเปิดตาได้กุ้มกำไลกูบตีตีกูเปิ้นตีในเมืองให้ในนั้นค่ะนะเนาะเขาก้อยกุ้มไลในเว้งใหญ่เว้งหลงเป็นไว้เฮ็ดนั่นค่ะก็เปิ้ว่าป้อเป็น ในปื้นตีจอมวานจอมเวงจอมหังจังไหนมันก็มีจุ่มยิบกองกลางจุ่มไผ่จุ่มมันจุ่มไหลจุ่มนั่นไหนเอาห่มลมห้างไผ่ห้างมันอยู่ไหนค่ะก้อยกะว่าจุ่มยิบกองกลางอันจื้อเสียงใหญ่และอันแห้งเหลือเปิ้นในก็ได้เป็นจุ่มตาลีบานเฮ็ดไหนค่ะอ้อ ที่เมืองอัฟกานิสถานในค่ะนะเมื่อก่อนปีหนึ่งเฮงเก้าปากเก้าสิบนั่นเนี่ยก็วานเมืองใดมันก็มีลองซุกซุกซกซักค่ะซุกซุกซักซักมีลองปังตึกว่าสังว่าจังไหนในนั้นขนาดเนาะอ่าบางปอก็มันมีเหมือนจังหนังว่าซึกนอกเมืองแหละจะได้มาตึกว่ามาหังว่าให้ไหนมันก็อำงำเย็นนั่นค่ะนะก็นั้นแหละก็เปิดจังหนังในเฮาและในอยู่ที่จุ่มลูกเฮียนค่ะเนาะจุ่มลูกเฮียนจุ่มครูจุ่มครูสอนจุ่มลูกเฮียนเขาเนี่ยค่ะก็จังมาวนเหี่ยวก็อ้าเฮาโหลมาก่อตั้งเป็นจุ่มลูกพื้นขึ้นมาในเฮ็ดไหนนั่นน่ะกับในเขาก็อบโอ้กันเฮลูกดีก้นหนุ่มอันเป็นลูกเฮียนเนี่ยค่ะก่อตั้งมาเมื่อพ้องปีหนึ่งเฮงเก้าปากเก้าสิบเนี่ยค่ะ ปื้นตีอันที่เขาก่อตั้งขึ้นมานั่นก็เป็นในปื้นตีอันมีแหลนลินติดจับกันตั้งปากีสถานค่ะเนาะปากีสถานและอัฟกานิสถานเนี่ยค่ะ เฮ็ดในเฮาค่ะนะเขาก็คัดใจต่อสู้ตึกต่อยื้อสังสิ่งเฮ็ดจังไหนมาติ๊กๆค่ะอ๋อเผอว่าถึงบ้านในปีหนึ่งเฮงเก้าปากเก้าสิบหกในจื้อเขาอ่องเป้ปางตึกค่ะยึดไหลเมืองหลงคาบูลอันที่เขายึดไหลเหมือนจังอันเขายึดไหลเมื่อว่าเมื่อซื้อเนี่ยค่ะนะอ่าเมื่อพ้องปีหนึ่งเฮงเก้าปากเก้าสิบหกนั่นในเขาก็ต่อสู้ตึกยื้อเหี่ยวก็ยึดไหลวานเมืองอันในเสเหี่ยวและเขาก็ก่อตั้งเป็นลงปองจึงค่ะเนาะที่เรียกว่าขอดพอดนะขอดพอดเป็นลงปองจึงของเขามาเฮ็ดจังนั้นนะคะ ก้มนั้นแหละจุ้มตาลีบานใน เขายามอุบเปิงพ้องงำเมืองอัฟกานิสถานในมาข้าวตั้งตั้งแต่เมื่อปีหนึ่งเฮงเก้าปาก เก้าสิบหกค่ะหนึ่งเฮงเก้าปากเก้าสิบหกมาต่อป้อถึงในปีในค่ะเนาะอ๋อในอ่อมใจต่อป้อถึงปีสองเฮงหนึ่งค่ะสองเฮงเอ็ดนั่นน่ะเนาะ จุ้มตาลีบานใน พ้องงำวานเมืองอัฟกานิสถานเมื่อตั้งแต่เมื่อพ้องปีหนึ่งเฮงเก้าปากเก้าสิบหกต่อถึงปีสองเฮงหนึ่งเฮ็ดไหนค่ะอ๋อ กำในเมื่อพ้องที่อันเขาพ้องงำวานเมืองอยู่นั่นมันเป็นจึงหื้อไหนนะก็จึงหนังว่าเมื่อแต่แต่มันแต่ก็เขาก็ลาดว่า ตีอันขอดพอดมุกจุ่มเสลูกพื้นเปิดตัดได้มาต่อสู้ในเฮาคายุ่มยำว่าเตเอาลองงำเย็นลองกัดเย็นเสื้อสาในมาปั่นก้นเมืองอัฟกานิสถานมาปั่นก้นที่ในเมืองอัฟกานิสถานให้เลยอยู่กัดอยู่เย็นเฮ็ดจังไหนคะเนาะเขาก็มียังอ่านจังไหนก้อยกะว่าเผอว่าเขาไล่อู้เปิงพองงำเย้าเต้ๆเนี่ยจึงปักเปิงไม้มีของเขาในเตเลยว่าฮาวแห้งและแก้มเต้ๆเนี่ยค่ะอ๋อ ฮาวแห้งเสียวและแก้มเต้ๆเนี่ยค่ะเหมือนจังหนังว่าเพราะว่าภายไลที่อำเฮ็ดจ้อมหนังปักเปิงที่อันเขาตั้มว่างไว้ในจึงก้นก้นนั่นเนี่ยก็เตถูกย่าปันตดตามฮาวฮาวแห้งๆค่ะเหมือนจังหนังแผนข้อว่าเตียบเป็ดเครื่องอังกาโตคิงว่าย่อก็เอามาหินซึ่งซึ่งต่อป้อตายมัดไว้ตีกลางป่างลงเหี่ยวก็เอามาหินใน อืมทึมใส่ทึมใส่ต่อป้อตายแล้วจังไหนก็มีเนี่ยค่ะ อันเฮาแห้งเหลือเสนั่นค่ะนะนางยิงค่ะอ๋อลองป่นเป็นสุนเลยสุนเป็นนางยิงในก็เปใจเนี่ยค่ะว่านะแต่ย้อนในแค่พังนางยิงค่ะเนาะเมื่อนางเขาออกปักเปิงไม้มีออกมาไว้จังไหนค่ะนะพี่น้องค่ะนางยิงใน เกิดออกมายาวก็อำโลกว่าขึ้นเฮียนวะนะอำโลกว่าขึ้นเฮียน อำโมลิกอำโมไล่ก็อำเป็นสังยาวก็อำมีส่วนกว่าตั้งนอกค่ะนางยิ่งแน่เลยใส่ไว้พาค่ะเนาะใส่ไว้ซื้อโคจังหนังแค่พังที่อันพี่น้องค่ะหันในค่ะนะใส่ไว้อย่าไปให้เลยอย่าให้เปิ้นหันเนื้อหันนางให้ไหนค่ะเอาดอเตเปิดตาจังไหนก้วยนั่นค่ะนะกำในนางยิ่งในออกกว่าตั้งนอกก็เหลียวเนี่ยมันไล่ค่ะว่าเพราะว่าเตออกกว่าตั้งนอกในจึงเตเลยกว่าจ้อมเจ้าโผอำนั่นก็กว่าจ้อมก้นในหอในเฮิรนกว่าเป็นหลายๆก็จ้อมกันเฮ็ดจังนั้นก้วยไหนค่ะอ๋อ นะเสียวและนางยิ่งในอ่ำมีสุนตาเตถ่อมความค่ะเนาะถ่อมความด้วยทีวีด้วยเจิง ยอก็เล่นเน็ตเล่นเฟซเล่นไลน์ในแค้นไว้ไกลๆค่ะอ่ำมีตื้อตั้งตัดเตติดต่อกับสืบตั้งไผ เฮ็ดไหนอ๋อ ยอก็ผู้ใจในเติมไลวะผู้ใจในเติมไลเหลือเสเจ้าโพก็เลียวก้อยตีอันเตอร์ไลเหลือนั่นไผเตอร์ไล สังว่าวันนึงผู้ยิ่งก็นั่นมันอยู่ลีเนี่ยจะอำอยู่ลีนาวอยู่ไหนก็หมออันเป็นก้นใจค่ะนะหมอยาที่เป็นก้นใจในก็เตื้อเน้อเตื้อนางไหลนะคะว่าก็กะไรไปโผเนี่ยมายาปันป้อโผยามไรก็ผู้หญิงนั้นก็ตายกว่าเฮ็ดนั่นก้วยเนี่ยว่ะอันนี้เป็นปักเปิงปอลสีและลองยุ่มยำคองเขาเฮ็ดในนั่นน่ะเนาะ กำในซ้ำมาแทงตอนนึงค่ะเนาะอ่าในตอนเมื่อไกลเฮาคาลองการลองงานได้แต่ผู้ยิ่งเนี่ยเฮ็ดไรค่ะคำปันเฮ็ด เหตุการณ์ก็ปันเฮ็ดกว่าล้านเสริมสวยกว่าเก็ดคนโคกว่าเฮ็ดทางเฮ็ดผักนั่นก็ไล่ค่ะตึ้มออกเฮิรนไล่จังว่านั่นเนาะ อ่าผู้ยิ่งได้มีนาทีปนพรอยู่เฮิรนเฮปัดปัดเพียวเพียวเฮ็ดเขาเฮ็ดผักเฮเกิดลูกเฮ เลี้ยงลูกเฮเฮ็ดนั่นแก่นะลุ่มลาโพเฮเฮ็ดไหนก้อยขาว ปยอก็ปักเปิงไม้มีในแน่ผู้ใจในคณะมีเมไหลสีก็ อันเมสีก็ในเป็นเมหลง เหมือนจังหนังว่าเพราะว่าเอาเมมามีปักเปิงเหมือนจังว่าเอาเมเลยสีก็ในเมสีก็นั่นก็เหมือนจังว่าเป็นเมเตะเขามีนาเดปนพรเตเตเล่งรู้ลุ่มล่าเมของเขาให้ไหน เลอเซเมสีก็ในเย้าเนี่ยเขาก็ห้ามเอาเมไหลแทงหลายก้อหลายก้อก็ไหลหมดค่ะ นะเขาเอาเมหลายๆคำพิษปักเปิงไม้มีเนี่ยค่ะว่าเอาหลายๆก้อก็ไหลก้อยกะว่าตาสีก้อในแต่ก็เตไหลต้วยหลอมต้วยหลูหลอมลุ่มล่าเฮ็ดไหนเนี่ยค่ะว่า ป้อยาวนะสังเจอหนังว่าเอากันยอมจ้ะเขาเอาผู้ยิ่งมาอย่าเอาเมยาวไหนไรเนาะ นางยิ่งเนี่ยมีส่วนกินยาคุมว่ะกินยาคุมกลมไหลปองว่าเกิดลูกเกิดลูกติ๊กๆเฮ็ดไหนนะเนาะพี่น้องค่ะเตหันแมนค่ะนะเพราะว่าเป็นเจ้าคืออันสังเจ้าในมีตั้งยุ่มยำเจ้าไหนเนี่ยเขาเตมีลูกนำหนานั่นก็เปิ้ว่าเขากินยาคุมยาคุมก็จังกินเป็นไว้เฮ็ดไหนไหนค่ะอ๋อ เสียวแลกำในไหนลองตีอันเขาเอามาเป็นเมในซ้ำมันลุกมาตีตั้งฮักหาไหนอืมใจค่ะว่านะมันหนังว่าเพราะว่าเขาใครไล่ผู้ยิ่งก็ไหนเนี่ยก็เขาก็โอเคเขาได้เอาผู้ยิ่งก็ไหนก็กว่าล้านในที่พ่อแม่เขาให้เอาผู้ยิ่งก็ไหนเนี่ยก็เอาให้ไหนก้อยให้ไหนเต็กเตงเอานั่นน่ะเนาะเพราะว่าซื่อๆมันก็เต็กเตงเอาให้ไหนไหนผู้ยิ่งในขณะบางก็ในอายุจังหามีสิบสองจังไหนก้อยก็มีค่ะ มันบอกว่าเขาเอาผู้ยิ่งที่อันมีอายุสิบหกปีลงไตไหนมาเฮ็ดเมเขาจังไหนลูกกวนในเขาปยก็เพราะว่ามาเป็นเมเป็นหางเขาเย้าในผู้ยิ่งเนี่ยมีส่วนตีเตลาสังเหมือนเจิงปลาซื่อๆก็เป็นเหมือนเจิงมาเป็นคาใจจังโลวะอ่าเหมือนหนังเจ้าโพในเหมือนหนังเป็นโคนให้นั่นค่ะตัวอย่างเปิงแตกมันเป็นไว้ให้ไหนค่ะก็เปิ้นนั่นแหละ ไหว้เสจุ่มตาลิบานมายึดอุปเปิงวันเมืองไหลขึ้นกำในเนี่ยก็อันเป็นนั่งยิ่งเขานั่นน่ะเนาะเขาก็โกเขาก็ว่าเออมันติเป็นมาเหมือนเมื่อก่อนป่นมานั่นโยนะคะก้อยกาวาอยู่ที่จุ่มตาลิบานเขาเนี่ยเขาก็ปืนเผานั่นค่ะเนาะว่าอย่าไปโกอย่าไปโกล่าเออเฮาเต็มเฮ็ดปันเฮาเต็มเฮ็ดเป็นเหมือนจังหนังมือกาก่อนป่นมานั่นยาวก็เปิ้ว่าจุ่มเฮาก็คึดกับคึดปานมายาวว่าเฮาติปันสุนเลยสุนเป็นผู้ยิ่งอยู่เนี่ยเขาเขาก็ลาจังไหนอ๋อก้อยกาว่าก้นเมืองแต่ก็อำยุ่มให้ในนั่นน่ะก็เปิ้เมื่อป่นมาอำหลายวันในก้อยมันก็มีเดี๋ยวเลยว่าจังหือมันมีข่าวมีเงาลายสังสินจังไหนมาค่ะอ๋อเหมือนหนังว่า นางยิ่งเจออันเหตุการณ์ตีเย่เงินว่าสังว่าเจ้าไหนไหนอยู่ตีจุ่มตาลีบานค่ะเนาะก็ออกก็ไหว้เสเขาลูกตีเย่เงินตีอันเขาเหตุการณ์นั่นนะปองมือกว่ายาวเนี่ยจุ่มอันนี้ก็ปองมือมือกว่าจ้อมเขาที่เฮิรนปยกลัดเขาว่าอย่าไปก่อเหตุการณ์ยาวว่าเนี่ยมันมีลองหลอกเงินจังไหนจังไหนมายาวเฮ็ดไหนนั่นน่ะเนาะก็นั่นแหละก็เฮ็ดให้ผู้ยิ่งเขาในได้ก็ว่าโอ้อนาคตอนาคตเฮาแต่ก็ จมหายติดกันในเย้าหือในนั่นน่ะนะอ่าก็นั่นนะว่า เฮียงและมันมีก้นคัดใจอ่อนกันตัดไปออกนอกเมืองเป็นไว้เฮ็ดไหนค่ะ นางยิ่งตีอันถุงหญ้าป่นแปนศูนย์เลยศูนย์เป็นในค่ะนะเลอเสจื้อเขาค่ะเนาะตีอัน ถุงหญ้าจุ่ม จุ่มยิบกองกลางในขีเน็กเด็กเต่งไปกินป่นแปนย่อมใจค่ะ เลอนั่นในเขาก็ยังยาผู้ใจอันอยู่ในตรงวงว่าก้นในเฮิรนว่าจังไหนในป่นแปนแทง ลูกกวาดในเขาก็เปิ้ว่านั่งยิ่งในมันมีตั้งเลิกนั่นค่ะนะก็อยู่เฮิรนอยู่เฮิรนอยู่เฮิรนเฮ็ดจังไหนกว่าตั้งนอกก็มไลเอ่อปยก็กว่าเหตุการณ์ก็มไลในป้อมเหตุการณ์ก็มีเงินมีเงินก่อการไลปึงอิงโพใจเป็นไว้ให้ไหนนั่นน่ะเนาะค่ะตอนแต่พูดใจเนี่ยก็เจิ้งว่าค่ะเนาะเพราะว่าเกิดมาเนี่ยก็กว่าขึ้นเฮียนเนี่ยก็กว่ากว่าที่โรงเรียนสอนศาสนาเขานั่นมันเป็นไว้ปักเปิงเฮ็ดจังนั้นนะคะอ๋อ นางยิ่งแต่ก็อำมีส่วนตัดได้เฮ็นลิกเนี่ยค่ะนะบางเจอในวัดปวยว่าหังว่าจังไหนก็ป้อมรับรองตอนตานั่งยิ่งกว่ายาวเนี่ยค่ะอ๋อตอนตาตีในเมืองอัฟกานิสถานค่ะนะ เฮ็ดจังไหนเฮเมื่อพ้องนั้นเออเขาก็มีเปิงอุบเปิงสองสินจึงไหนมานั่นค่ะน่ะเผอว่า ตาลีบานในค่ะเนาะเขาอุบเปิงพ้องงำวันเมืองมาตั้งแต่เมื่อปีหนึ่งเฮงเก้าปากเก้าสิบหกมาต่อพอถึงปีสองเฮงหนึ่งค่ะเนาะกำได้ซ้ำย้อนเปิดสั่งและเขาซ้ำเย็นกว่าเป็นจุ่มยิบกองกลางแห้งและลงปองจึงเขานั้นซ้ำไล่ล่มกวนปังกว่าล่าเนี่ยมันมันเป็นเฮ็ดไหนคะนะเฮาค่ะเตมาด้วยค่ะ อ๋อค่ะแค่พังอันในอ่าพี่น้องค่ะก็เตหันค่ะเนาะจื้อมันในห้องว่าบินลาดินนะคะเพราะว่าเฮาค่ะกว่าเลยเพียนโดยปืนมั่นใจเนี่ยก็ลีสนใจแทงค่ะนะก็ปัวมั่นใจในมีลองอำห่านใจเหนือ ยู เอส ค่ะเนาะอเมริกาในหลายเจอหลายเปิงหลายลองให้นั่นค่ะมั่นใจก็คัดใจหาตื้อตั้งเปิดตาเตเตตอบจ้าขึ้นจังไหนหลายเจอหลายเปิงค่ะก็เปิ้นนั้นแลในเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมที่เก้าปีสองเฮงหนึ่งนั่นไหนมั่นใจเนี่ยก็เลยส่งเครื่องมินเนี่ยค่ะกว่าปล่อยมากว่ารอใส่ขึ้นตึกลงเอ่อ World Trade Center ในค่ะนะเมื่อวันที่สิบเอ็ดนั่นเนี่ยเฮ็ดให้ก้นอเมริกันเขาค่ะเนาะลู่เสียงตายเนี่ย สองเฮงเก้าปากเก้าสิบหกค่ะ อ๋อค่ะเฮ็ดนั่นเฮาเลยในเมื่อเมื่อปานนั่นค่ะที่เมือง ยู เอส ในเนี่ยจอมจึงก็เป็นเมื่อปานจอห์น ดับเบิลยู Bush ในคณะเป็นจอมจึงไว้อยู่นะคะเฮ็ดนั่นเฮาเลยในตั้งฝ่าย ยู เอส เนี่ยก็จังแทบตัดใจค่ะเนาะส่งเอ็นแห้งซึกตั้งนำตั้งหลายค่ะเข้าเฮ็ดปางตึกต่อเข้าเฮ็ดปางตึกต่อจุ่มอันเนี้ยอันเป็นอัฟกานิสถานเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นลงปองจึงนั่นค่ะเนาะเขาเฮ็ดปางตึกต่อเจอเขาเนี่ยค่ะเลือนั่นเนี่ยค่ะเนาะอยู่ที่ตั้งฝ่าย ยู เอส เขาเปิ้นก็โฮมมือกันตั้งจุ่มอ้อยหลีนาโตในค่ะเนาะก็เขาเฮ็ดปางตึกดีในเมืองอัฟกานิสถานนะคะอ๋อ เฮ็ดนั่นเฮาแลไหนจุ่มตาลิบันเนี่ยก็เย็นเป็นกว่าจุ่มยิบกองกลางลูกพื้นแปดเฮ็ดไหนเนาะไว้เสซึก ยู เอส เข้ามาเย้าเนี่ยก็ก็มาตึกต่อเขาค่ะเนาะปะเยาก็ขอดพอดอันเป็นจุ่มลงปองจึงอันอยู่ปาใต้การจอยเทียมของ ยู เอส เนี่ยค่ะคืนมาเฮ็ดไหนค่ะอ๋อเฮาและจุ่มยิบกองกลางตาลิบันเนี่ยก็เย็นเป็นกว่าจุ่มยิบกองกลางลุกขึ้นอยู่จ้อมป่าจ้อมเถินจ้อมลอยเฮ็ดจังนั้นมาเนี่ยค่ะ เสียวแลในเผอเมื่อป่นมาอำหึงสังในค่ะเนาะเมื่อวันที่แปดเดือนธันวาคมที่เจ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดป่นมาเนี่ยค่ะอยู่ดีจอมจึงโจไบเดนค่ะเนาะก็เลยออกมาซับแจงว่าเตทอนเอ็นแห้งซึก ยู เอส อเมริกาเนี่ยค่ะออกตีเมืองอัฟกานิสถานนะคะอ๋อไว้หลังเส ยู เอส และตั้งตาลิบันในเลยเป็นปังตึกกันมาเข้าตั้งหึงเศร้าปีเนาะตั้งแต่เมื่อปีสองเฮงหนึ่งนะคะเสียวและ ตั้งฝ่าย ยู เอส ค่ะอเมริกันค่ะเนาะก็เลยเฮ็ดคอกินแก่นเอางำเย็นกันตั้งจุ้มตาลิบันค่ะเมื่อพ้องเลินทนที่สามปีสองเฮงเศร้านั่นเสนะคะอ๋อเฮียก็ตั้งฝ่ายเมือง ยู เอส เนี่ยก็ถอนเอ็นแห้งซึก เนาะปอกขึ้นเมืองปอกขึ้นเมือง เฮ็ดจังไหนคะปยกอันถอนเอ็นแห้งซึกในก็เตให้ยาวในเหลินนาในว่าจังหนังไหนไหนค่ะ ก็เปิ้นนั้นไล่ไหว้เสตาลิบานโฮเงาไล่สองเสียงจึงนั้นซึกอเมริกันถอนแห้งซึกเย้าในก็เจอเขาก็มาโฮมเอ็นโฮมแห้งกันเสตึกต่อถึงตีปอยึดไหลเมืองอัฟกานิสถานกว่าในปอกกำในนะคะป้อย่อมือเหลียวในเนี่ยก็อยู่ตีตั้ง จุ้มตาลิบันในก็ไล่มาโอเปิงพองงำเมืองอัฟกานิส อัฟกานิสถานกว่าเทียงกำหนึ่งว่าจังหนังในไหนค่ะ อ๋อค่ะเฮ็ดในเหี่ยวแลในอันเป็นก้นวานก้นเมืองเนี่ยก็เปิ้นก็อำไคอยู่ปาใต้การอุบเปิงพองงำของจุ้มตาลิบานในเจ้าในเหี่ยวก็อ่อนกันปลายปอเต็มลงกว่าเซ็งจึงหนังที่เฮาค่ะแลหันในแคบหางนั่นนะคะก็เปิ้ว่าเจอเขาโกค่ะเนาะมังเจอก็เมื่ออ่อนตั้งในยามเหตุการณ์ในหลงปองจึงห้ายามเหตุการณ์เป็นคู่สอนยอก็จอยเป็นภาษาปันจุ้มซึกอเมริกันห้าผู้สื่อข่าวห้าเฮ็ดนี่น่ะจุ้มตรงหนึ่งศูนย์เลยศูนย์เป็นนางยิ่งห้าจุ้มตรงหนึ่งศูนย์เลยศูนย์เป็นก้นห้าอะไรจังไหนนะเขาโกว่าจุ้ม ตาลิบานเนี่ยค่ะเตมาตอบแทนขึ้นเตจ้อมคาแหมเขาให้ไหนเขาก็โกเขายุ่มจังไหนให้ไหนค่ะอ๋อก้อยกาจุ้มตาลิบานแต่ก็ว่าเฮาเฮ็ดเฮาเต อันเตได้ว่าจังหืออันยืนมอบอำนาจกันในก็เตให้มันเข้มๆเรียบๆกว่าก้อยเต็มให้มีลองตุ้มเตอร์สายใจก้นวันก้นเมืองสังไหนเขาก็ว่าจังนั้นก้อยกาว่าก้นเมืองแต่ก็อ่อนกันลักล้อมโกไว้อยู่เป็นไว้เฮ็ดจังไหนคะอ๋อ อ๋อค่ะข้อมูลอันนี้ก็เข้าเลยปึงอิงเอามาดีห้องการสื่อข่าวเตอมาเตอออกไว้นะคะ ค่ะในก็ปอดอ่อนตอนนึงค่ะเนาะสั่งว่าพี่น้องเฮาค่ะผู้ใหญ่ก้นหลงเฮาค่ะและรับถอมยาวไข่เพิ่มแถมข้อมูลจึงหือในก็เพิ่มแถมมาปันไลอยู่ในค่ะนะยินจมกูก็ค่ะย้อนให้อยู่เลยกินหวานและลอดเพกันเสกัมในค่ะอ้อ